ทฤษฎีนี้จะมีจุดอ่อนอยู่หลายประการ แต่ก็เป็นที่ยอมรับว่าเป็นทฤษฎีบุกเบิกที่น่าให้นักวิชาการอื่นๆหันมาสนใจในเรื่องประชากรมากขึ้น และเป็นทฤษฎีแม่บทที่ก่อให้เกิดทฤษฎีประชากรอื่นๆติดตามมาอีกหลายทฤษฎี 3. ทฤษฎีทางด้านวัฒนธรรม เป็นทฤษฎีที่อาศัยวัฒนธรรมและสังคมเป็นมูลฐานในการอธิบายการจำกัดอัตราการเกิดกล่าวคือ การจำกัดอัตราการเกิดขึ้นอยู่กับความคิดทางด้านจิตใจมากกว่าทางด้านเศรษฐศาสตร์ แนวความคิดของเขาว่าบุคคลที่ต้องการเลื่อนฐานะทางสังคมหรือต้องการหาชื่อเสียงเกียรติยศควรอยู่เป็นโสดไม่ควรแต่งงาน การจะลดหรือเพิ่มขึ้นอยู่จิตใจเป็นสำคัญบุคคลชั้นสูงมีบุตรน้อยกว่าพวกกรรมกร เพราะมีวิธีพักผ่อนหย่อนใจได้มาก ส่วนสแตนเบิร์กให้เหตุผลว่าชนชั้นสูงมีบุตรน้อยเพราะต้องการสร้างความเจริญมั่งคั่งให้กับครอบครัวและสังคม จุดออกของทฤษฎีทางด้านวัฒนธรรม คือคำว่าวัฒนธรรมมีความหมายกว้างขวางมาก ยากที่จะหาขอบเขตแน่นอน 4. ทฤษฎีทางด้านชีววิทยา กลุ่มนี้มีความคิดเห็นขัดแย้งกับมัลธัส เช่นเดียวกับกลุ่มทฤษฎีทางด้านวัฒนธรรม นักทฤษฎีกลุ่มนี้มีอยู่หลายท่านด้วยกัน เช่น เซตเลอร์ ได้ตั้งกฎเกี่ยวกับประชากรไว้สองข้อในหนังสือ คือ 1. ภาวะเจริญพันธุ์แปรเป็นปฏิภาคกับความหนาแน่นของประชากร 2. อัตราตายและอัตราเกิดจะผันแปรตามกัน กล่าวคือ ถ้าพื้นที่ใดมีอัตราสูงก็จะมีอัตราเกิดสูง และถ้าที่ใดมีอัตราเกิดต่ำก็จะมีอัตราตายต่ำ ได้ทำการทดลองกับพืช แล้วนำข้อมูลมาสรุปแนวความคิดไว้ว่า คนรวยจะมีบุตรน้อย เพราะมีความเป็นอยู่ที่สมบูรณ์มั่งคั่ง ส่วนคนจนจะมีบุตรมาก เพราะมีความเป็นอยู่ที่ขาดแคลน คาสโตรได้ทำการทดลองอาหารประเภทโปรตีนกับม้าและหมู เขาพบว่าถ้าให้อาหารแก่สัตว์จนอ้วนแล้วจะเป็นหมัน แต่ปล่อยให้อดอยากพอสมควร อัตราการแพร่พันธุ์จะสูงขึ้น ขณะเดียวกัน สเปนเซอร์ ได้ตั้งกฎเกี่ยวกับประชากรพอสรุปได้ว่า อัตราการเพิ่มทวีของมนุษย์ย่อมเป็นไปตามกฎแห่งการดำรงรักษาเผ่าพันธุ์ของตน 5. ทฤษฎีประชากรทางด้านคณิตศาสตร์ ได้พยายามใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์มาคำนวณหาอัตราเพิ่มประชากร ต่อมา วีฮูเลสได้เสนอว่า เส้นกราฟรูปโค้งกลับเหมือนตัวเอสเหยียด สามารถนำมาใช้ประมาณการเพิ่มประชากรได้ กล่าวคือในช่วงแรกประชากรจะเพิ่มอย่าง